เช้าวันนั้น เธอคือเศรษฐีพันล้าน ยืนอยู่เหนือทุกคน เธอหัวเราะ ขณะพระสงฆ์ก้มหน้าเดินบิณฑบาต ไม่มีใครคิดว่าคำพูดไม่กี่คำของเธอ จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เพียงข้ามคืนเดียว เงินหาย อำนาจพัง ชื่อเสียงกลายเป็นศูนย์ และเช้าวันต่อมา เธอกลับต้องคุกเข่าบนถนน ต่อหน้าคนที่เธอเคยดูถูก นี่ไม่ใช่เรื่องผี ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือเรื่องจริงของมนุษย์ เมื่อความหยิ่ง ต้องชดใช้ด้วยทั้งชีวิต ถ้าคุณคิดว่าเงินทำให้คนอยู่เหนือกรรม เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ จนวินาทีสุดท้าย เศรษฐีสาวดูถูกพระสงฆ์ขณะออกบิณฑบาต เช้าวันรุ่งขึ้นกลับถูกสวรรค์ลงโทษล้มละลายหมดตัวต้องคุกเข่าขออโห ยามเช้าของกรุงเทพ แสงแดดอ่อนส่องผ่านตึกสูง ถนนหน้าคฤหาสน์เงียบสงบ มีกลิ่นกาแฟหอมลอยออกมาจากครัวหรู หญิงสาวเจ้าของบ้านก้าวออกมา รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อน เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังไม่หยุด หุ้นขึ้น เงินไหล อำนาจอยู่ในมือ พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินผ่านประตู จีวรสีหม่น บาทเก่ามีรอยถลอก ก้าวช้า ดวงตาสงบ หญิงสาวเหลือบมอง ลมหายใจเธอเต็มไปด้วยความเหนือกว่า มือเธอกำแก้วกาแฟแน่น เธอหัวเราะเบา สายตาเย็นชา คำพูดหลุดออกจากปาก คม สั้น แทงใจ คนรับใช้ก้มหน้า อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง พระสงฆ์หยุดเดิน เสียงเมืองยังคงดัง แต่หัวใจหญิงสาวเต้นแรงขึ้น เธอรู้สึกถึงความอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมอง พระสงฆ์พนมมือ ไม่กล่าวโทษ ไม่ตอบโต้ เพียงสบตา นิ่ง ลึก เหมือนมองทะลุชีวิตเธอ เช้าวันนั้นผ่านไป เธอขึ้นรถหรู เครื่องยนต์คำราม ความสำเร็จยังห่อหุ้มตัวเธอ รุ่งเช้าอีกวัน ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องสะเทือนเมือง เธอสะดุ้งตื่น เหงื่อเย็นซึมที่ฝ่ามือ โทรศัพท์ดังขึ้น เสียงปลายสายสั่น ตัวเลขในบัญชีหายไป สัญญาถูกยกเลิก หุ้นดิ่งลง หัวใจเธอเต้นรัว หูอื้อ ลมหายใจสั้น พื้นห้องหมุนคว้าง เธอรีบแต่งตัว มือสั่น กระจกสะท้อนใบหน้าที่ซีดเผือด รถหรูถูกยึด ประตูบ้านถูกปิดผนึก เธอยืนท่ามกลางฝน น้ำเย็นไหลลงตามแก้ม ไม่รู้ว่าเป็นฝนหรือหยดน้ำตา เสียงคนซุบซิบรอบตัวดังชัด ภาพพระสงฆ์ในเช้าวันนั้นผุดขึ้นมา สายตาสงบ มือที่พนม ความเงียบที่กดทับหัวใจ ขาเธออ่อนแรง เธอทรุดลงกับพื้นเปียก หัวใจแตกสลาย ศักดิ์ศรีพังทลาย เมื่อเธอเห็นร่างคุ้นตาเดินผ่านฝน บาตรใบเดิม จีวรเปียก ก้าวช้าเช่นเดิม เธอเงยหน้า เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ มือเธอสั่น ก่อนที่ร่างทั้งร่างจะคุกเข่าลง ต่อหน้าความสงบที่เธอเคยดูถูก มือของเธอประนมแนบอก นิ้วเย็นเฉียบ พื้นถนนแข็งและชื้น แต่ความหนักในใจกลับมากกว่า เสียงฝนยังคงตก เหมือนฟ้ากำลังฟังคำสารภาพ ลมหายใจเธอสะดุด อกแน่น พูดไม่ออก พระสงฆ์หยุดยืน น้ำฝนไหลตามจีวร ดวงตาท่านยังสงบ เหมือนเช้าวันนั้นไม่มีเปลี่ยน หญิงสาวก้มหน้าต่ำ เสียงสั่นเครือหลุดออกมา คำขออโหสั้น แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนหัวใจถูกบีบแน่น เธอรู้สึกถึงความอับอาย กลิ่นฝนผสมกลิ่นฝุ่น เสียงรถผ่านดังห่างไกล โลกทั้งใบเหลือเพียงลมหายใจของตนเอง พระสงฆ์ค่อยๆพนมมือ ไม่กล่าวตัดสิน ไม่กล่าวสั่งสอน เพียงยืนอยู่ตรงนั้น ความเงียบปกคลุม แต่เป็นความเงียบที่หนัก เธอรับรู้ถึงน้ำหนักของการกระทำ ทุกคำพูดในอดีตย้อนกลับมา หัวใจเธอสั่น น้ำตาหยดลงบนพื้น ผสมกับน้ำฝน แยกไม่ออก ร่างกายเธอรู้สึกเบาลง เหมือนยอมรับความจริง ว่าเงินไม่อาจซื้อความเมตตา และอำนาจไม่อาจปิดบังความว่างเปล่า สายตาของพระสงฆ์อ่อนลง ความสงบแผ่ซ่าน เข้ามาแทนที่ความกลัว เธอสัมผัสได้ถึงความอุ่น แม้ท่ามกลางฝนเย็น เสียงฝนเริ่มเบาลง หัวใจเธอยังเต้นแรง แต่ไม่เหมือนก่อน มันเต้นด้วยความสำนึก และความหวังบางอย่าง เธอยังคุกเข่า ไม่ลุก ไม่หนี ยอมรับทุกสายตา ยอมรับทุกบทเรียน ในวินาทีนั้น เธอเข้าใจ ว่าการล้มละลายที่แท้จริง ไม่ใช่การสูญเสียเงิน แต่คือการสูญเสียความเมตตาในใจ และเธอเพิ่งได้เริ่มต้นเรียนรู้มัน ท่ามกลางฝน บนถนนสายเดิม ต่อหน้าความสงบ ที่เธอเคยเหยียบย่ำ พระสงฆ์ก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างสั้นลง เสียงฝนแทบไม่ได้ยิน หัวใจเธอกลับดังชัด ลมหายใจของเธอสั่น อกยุบขึ้นลงช้า ความหนาวซึมผ่านเสื้อผ้า แต่ความร้อนในอกกลับลุกโชน มือของพระสงฆ์ยื่นออกมา ไม่แตะต้อง ไม่ยกขึ้นสูง เพียงอยู่ในระดับสายตา หญิงสาวเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ ภาพชีวิตหรูหราผุดขึ้น แล้วแตกสลายเหมือนกระจก เธอได้ยินเสียงตัวเอง เบา แผ่ว เต็มไปด้วยการยอมรับ คำขออโหไหลออกมาอีกครั้ง ผู้คนรอบข้างเริ่มหยุดเดิน สายตาจับจ้อง เสียงกระซิบแทรกอากาศ แต่เธอไม่อาจหลบหนี พระสงฆ์พยักหน้าเบา ไม่ใช่การให้อภัย ไม่ใช่การปฏิเสธ เป็นเพียงการรับรู้ ความรู้สึกบางอย่างกระแทกหัวใจ เหมือนถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน ความจริงที่เธอซ่อน ความหยิ่งที่เธอสะสม ฝนหยดสุดท้ายตกลงบนหลังมือ เย็น ชัด เหมือนปลุกให้ตื่น เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของการเริ่มใหม่ หนัก แต่จริง ไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง เหลือเพียงใจที่เปลือยเปล่า พระสงฆ์ก้าวถอย หันหลัง ก้าวเดินต่อไปช้า เสียงบาทกระทบเบา หญิงสาวยังคุกเข่า มองตามแผ่นหลังนั้น หัวใจเต้นช้าลง แต่ลึกขึ้น เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้า ยาว ลำบาก ไม่มีทางลัด และไม่มีใครรอ ลมหายใจแรกของการเปลี่ยนแปลง ไหลเข้าเต็มปอด ขม แต่สด เธอขยับมือบนพื้น รับรู้ความเย็น รับรู้ความจริง รับรู้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยสัมผัส เสียงเมืองเริ่มดังอีกครั้ง รถเคลื่อน คนเดิน โลกไม่หยุดเพื่อใคร แต่ในใจเธอ บางอย่างเริ่มเคลื่อนไหว ช้า หนัก และจริง เธอยังไม่ลุก ยังไม่พูด ยังไม่ร้องขออะไร เพราะบทเรียนยังไม่จบ เธอยังคงนิ่ง เข่าจมกับพื้นเย็น ฝ่ามือเปื้อนฝุ่น แต่หัวใจเริ่มชัดขึ้น ลมหายใจเข้าออกช้าลง เสียงชีพจรดังในหู ทุกวินาทีเหมือนยาวนาน เหมือนบังคับให้เธอเผชิญตัวเอง ภาพอดีตไหลย้อน โต๊ะประชุมหรู เสียงปรบมือ คำสรรเสริญ ทั้งหมดดูไกลเหลือเกิน ความหิวบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่ความหิวอาหาร แต่เป็นความหิวความหมาย ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอขยับตัวเล็กน้อย กล้ามเนื้อปวดตึง ร่างกายเตือนว่าเธอยังมีชีวิต ยังรู้สึก ยังเจ็บ เสียงระฆังจากวัดใกล้เคียงดังขึ้น กังวาน ยาว สะเทือนอก เหมือนเรียกสติกลับมา เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก น้ำตาหยดใหม่ไหลลง ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากการตระหนักรู้ ผู้คนเริ่มเดินผ่านอีกครั้ง บางคนมอง บางคนหลบสายตา ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครยื่นมือ เธอรับรู้ถึงความโดดเดี่ยว ชัด ลึก ไม่อาจโทษใคร ลมเย็นพัดผ่าน เสื้อบางแนบกับผิว ความหนาวทำให้เธอสั่น แต่จิตใจกลับนิ่งขึ้น คำพูดที่เคยดูถูก ดังสะท้อนในหัว ชัด เจ็บ เหมือนย้อนกลับมาทวงถาม เธอหลับตาแน่น ไหล่สั่น ยอมรับทุกอย่าง โดยไม่ผลักไส ฝ่ามือที่วางบนพื้นกำแน่น เหมือนยึดตัวเองไว้ ไม่ให้หนี ไม่ให้ลืม เสียงบาทที่ห่างออกไป ยังดังก้องในใจ เตือนถึงความถ่อมตน ที่เธอไม่เคยมี เธอค่อยๆเงยหน้า มองท้องฟ้าสีเทา เมฆหนา ไร้แสง แต่ไม่กดทับเหมือนก่อน ลมหายใจลึกครั้งหนึ่ง เข้า ออก ช้า หนัก หัวใจเต้นอีกจังหวะ มั่นคงขึ้น เหมือนกำลังเตรียมรับบางอย่าง ที่กำลังจะมาถึง เธอยังอยู่ตรงนั้น ยังคุกเข่า ยังไม่ลุก เพราะความจริงยังคงเปิดเผยต่อไป หยดฝนเริ่มซา พื้นถนนยังชื้น กลิ่นดินลอยขึ้น ชัด จริง ไม่ปรุงแต่ง เธอขยับนิ้ว สัมผัสเม็ดทราย ความหยาบบาดผิว เตือนว่าโลกไม่ได้อ่อนโยน อย่างที่เงินเคยทำให้เชื่อ เสียงลมหายใจคนแปลกหน้าผ่านใกล้ รองเท้ากระทบพื้น จังหวะชีวิตของคนอื่นยังเดินต่อ ไม่สนใจความพังทลายของเธอ หัวใจเธอหวิว ว่าง โล่ง เหมือนห้องกว้างที่เพิ่งถูกกวาดออก ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องประดับ เหลือเพียงพื้นเปล่า ความเงียบในอกเริ่มพูด ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยความรู้สึก หนัก ตรง ไม่หลอกตัวเอง เธอคิดถึงมื้ออาหารที่เคยเหลือทิ้ง คิดถึงคำพูดที่เคยเหยียบย่ำ คิดถึงสายตาคนที่เคยก้มต่ำต่อหน้าเธอ ลำคอเธอแน่น เหมือนมีบางอย่างติดอยู่ ไม่ใช่น้ำตา แต่เป็นความสำนึกที่เพิ่งมีน้ำหนัก เธอถอนหายใจยาว ไหล่ตก แรงตึงในร่างกายค่อยๆคลาย เหมือนยอมรับบทลงโทษ โดยไม่ดิ้นรน เสียงรถเมล์ดังผ่าน ควันจาง ผู้คนเบียดกัน ภาพชีวิตธรรมดาที่เธอไม่เคยมองเห็น สายตาเธอเริ่มมองต่ำ ไม่ใช่ด้วยความอับอาย แต่ด้วยการมองเห็น รายละเอียดเล็กๆของโลก แอ่งน้ำสะท้อนใบหน้า ไม่แต่ง ไม่มั่นใจ แต่ซื่อ เป็นครั้งแรกในชีวิต หัวใจเธอสั่นเบา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่า ไม่มีอะไรให้ยึดอีกต่อไป มือที่เคยสั่งการ วันนี้ว่างเปล่า ไม่มีแหวน ไม่มีนาฬิกา ไม่มีสัญลักษณ์อำนาจ เธอคุกเข่าอยู่เช่นนั้น รับฟังทุกความรู้สึก ไม่ปฏิเสธ ไม่เร่งรีบ ไม่ขอทางลัด ลมหายใจเข้าอีกครั้ง ลึก ช้า หนัก เหมือนซึมซับเซียนลงถึงกระดูก ในอกเธอ ความเจ็บยังอยู่ แต่ไม่รุนแรง มันเปลี่ยนเป็นแรงผลัก เงียบ มั่นคง เธอยังไม่ลุก ยังไม่หันหนี เพราะบางสิ่งในใจกำลังถูกหล่อหลอมต่อไป เสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามาอีกครั้ง ช้า หนัก สม่ำเสมอ เธอไม่เงยหน้า แต่หัวใจรับรู้ อากาศรอบตัวเปลี่ยน เงียบลึกกว่าเดิม กลิ่นธูปลอยแผ่วปะปนกับกลิ่นฝน ความทรงจำวัยเด็กผุดขึ้น ภาพวัด ภาพแม่ ภาพมือที่เคยจับเธอเดิน อกเธอแน่น เหมือนมีใครกดเบา ไม่เจ็บ แต่บีบหัวใจ เสียงไอแผ่วจากใครบางคน ไม่ใช่เสียงตำหนิ ไม่ใช่เสียงสมเพชร เป็นเพียงการมีอยู่ เธอเงยหน้าช้า สายตาพร่ามัว พบเงาคนยืนอยู่ใกล้ ไม่สูง ไม่ต่ำ ธรรมดา หญิงชราถือถุงข้าว เสื้อเก่า มือเหี่ยวย่น ดวงตานิ่ง แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ สายตานั้นไม่ตัดสิน ไม่ถามอดีต ไม่ถามชื่อ เพียงมองอย่างมนุษย์คนหนึ่งมองอีกคน หัวใจเธอสะดุด ความรู้สึกบางอย่างแตกออก เหมือนกำแพงสุดท้ายพังลง เงียบ ชัด หญิงชราวางถุงข้าวลงข้างทาง เสียงเบา เรียบ ไม่สำคัญ แต่ดังในใจ เธอรู้สึกถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการยอมรับ ว่าตนเองเคยหลง ลมหายใจเธอสั่น น้ำตาไหลอีกครั้ง ไม่สะอื้น ไม่ฟูมฟาย เพียงไหล เสียงเมืองยังคงเคลื่อน ชีวิตไม่รอใคร แต่ในวินาทีนั้น เธอเหมือนหยุดอยู่กับความจริง หญิงชราขยับตัว เตรียมจากไป ไม่มีคำสั่ง ไม่มีคำสอน แต่ก่อนจะก้าวพ้น สายตานั้นสบกับเธออีกครั้ง นิ่ง ลึก เหมือนย้ำเตือนบางอย่าง หัวใจเธอเต้นช้าลง มั่นคงขึ้น เหมือนรับภาระใหม่ ที่ไม่มีใครบังคับ มือของเธอกดลงบนพื้น แรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนเตรียมพยุงตัวเอง แต่ยังไม่ลุก เพราะเธอรู้ การยืนขึ้นครั้งนี้ จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา และบทเรียนยังคงดำเนินต่อไป ฝ่ามือของเธอสั่น แรงกดบนพื้นชัดขึ้น ความเย็นไหลผ่านกระดูก เตือนว่าทุกการลุกขึ้น ต้องรับน้ำหนักของตัวเอง ลมหายใจเข้า ลึก หนัก เต็มอก เหมือนดึงพลังจากความว่างเปล่า เสียงหัวใจเต้น ชัด สม่ำเสมอ ไม่เร่ง ไม่หนี เธอขยับเข่าทีละน้อย กล้ามเนื้อร้องเตือน ความเจ็บแล่นผ่าน แต่เธอไม่หยุด ความเจ็บนั้นจริง จับต้องได้ ต่างจากความหลอกลวงในอดีต ที่เคยเรียกว่าความสุข เสียงเสื้อผ้าเสียดสีกับผิว เปียก เย็น ทุกสัมผัสเหมือนถูกขยาย เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาพบผู้คนที่เดินผ่าน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครจดจำ หัวใจเธอหวิว แต่ไม่ว่างเปล่า เพราะครั้งแรก เธอไม่ต้องการการยอมรับ ลมพัดแรงขึ้น ผ่าเมฆเคลื่อน แสงอ่อนลอดออกมา ไม่สว่าง แต่พอเห็นทาง เธอหยุดชั่วครู่ นิ่ง ฟังเสียงโลก ฟังเสียงตัวเอง เสียงในใจไม่ตะโกน ไม่สั่ง ไม่อวด มีเพียงคำเตือน ให้เดินช้า มืออีกข้างยกขึ้น เช็ดน้ำฝนบนหน้า ทิ้งคราบเก่า ทั้งฝุ่น ทั้งน้ำตา เธอรับรู้ถึงน้ำหนักของร่างกาย ของอดีต ของสิ่งที่สูญเสีย ทั้งหมดรวมกันในวินาทีเดียว เสียงก้าวเท้าของตัวเองดังขึ้น เบา ไม่มั่นคง แต่จริง พื้นถนนยังลื่น ยังเย็น เหมือนชีวิตที่รออยู่ข้างหน้า ไม่มีสัญญา ไม่มีหลักประกัน เธอทรงตัว ยังไม่ยืนเต็มที่ ยังไม่มั่นใจ แต่ไม่ถอย ลมหายใจออกยาว เหมือนปล่อยชื่อเสียง ปล่อยตัวตนเก่า ให้จางไปกับอากาศ ในอกยังมีความกลัว ยังมีความเจ็บ แต่ไม่ปิดบัง ไม่ปฏิเสธ เธอยืนอยู่กึ่งกลาง ระหว่างอดีตกับสิ่งที่ยังไม่รู้ ระหว่างความเคยชินกับการเปลี่ยนแปลง เสียงระฆังดังอีกครั้ง ไกล ชัด เหมือนนับจังหวะชีวิต เธอไม่รู้ปลายทาง ไม่รู้คำตอบ รู้เพียงว่า ก้าวต่อไปนี้ ต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจ และเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น หายใจ รับรู้ พร้อมรับสิ่งที่กำลังจะทดสอบเธอต่อไป เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มจาง ไม่ใช่เพราะเงียบ แต่เพราะใจเธอเลือกฟังสิ่งอื่น เสียงรองเท้าของตัวเองบนพื้นเปียก ดังชัด ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำ ว่าเธอกำลังเดินด้วยตัวเอง กลิ่นอาหารจากร้านริมทางลอยมา ธรรมดา เรียบง่าย แต่ทำให้ท้องเธอหดเกร็ง ความหิวที่ไม่เคยรู้จัก ไม่ใช่ความอยากรู้ แต่เป็นความต้องการพื้นฐาน ที่เธอเคยมองข้าม มือเธอกำแน่น ไม่ใช่เพื่อถือครอง แต่เพื่อย้ำเตือน ว่าวันนี้ไม่มีอะไรติดมือ สายตาเธอมองไปข้างหน้า ถนนยาว ผู้คนแปลกหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยเป็นใคร หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความไม่คุ้นเคย กับชีวิตที่ไม่ถูกจัดฉาก เสียงพ่อค้าเรียกลูกค้า เสียงเหรียญกระทบกัน เสียงหัวเราะของเด็ก โลกธรรมดาที่ไม่เคยอยู่ในแผนชีวิตเธอ เธอหยุดยืนข้างทาง มองถ้วยข้าวเล็กๆบนแผง ไอร้อนลอยขึ้น กลิ่นเรียบง่าย แต่จริงใจ น้ำลายเอ่อ ลำคอแห้ง ความอายแล่นวาบ แต่ไม่ถอย เธอจำสายตาพระสงฆ์ได้ จำความนิ่ง จำความถ่อม มันผลักเธอไปข้างหน้า เสียงของตัวเองดังในใจ ไม่สวย ไม่มั่นใจ แต่ซื่อ คำพูดออกจากปาก ช้า เบา สั่น เหมือนก้าวแรกของเด็กหัดเดิน พ่อค้าชะงัก เงยหน้ามอง สายตาแปลกใจ แต่ไม่รังเกียจ ช่วงเวลานั้นยาวนาน หัวใจเธอเต้นถี่ เหงื่อเย็นซึม ทั้งที่ฝนหยุดแล้ว เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของศักดิ์ศรี ที่เคยยิ่งใหญ่ กำลังละลาย ทีละชั้น เสียงตอบรับดังขึ้น ไม่แข็ง ไม่เยาะ ธรรมดาอย่างคาดไม่ถึง ลมหายใจเธอหลุดออกมา เหมือนปลดบางอย่าง ที่กดทับมานาน มือที่รับถ้วยข้าว สั่น อุ่น หนัก เหมือนรับความจริงใส่ฝ่ามือ ไอร้อนลอยกระทบหน้า กลิ่นข้าวธรรมดา แต่ทำให้ดวงตาเธอร้อนเผา ผู้คนยังเดินผ่าน ชีวิตยังดำเนิน ไม่มีใครหยุดดูฉากนี้ แต่สำหรับเธอ วินาทีนี้ดังที่สุด ในชีวิตทั้งชีวิต เธอยืนอยู่ตรงนั้น ถือถ้วยข้าวเล็กๆ หัวใจเต้นแรง พร้อมรับบทเรียนถัดไป ที่ยังไม่จบ และยังคงรออยู่ข้างหน้า เธอก้มศีรษะเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อขอบคุณเพียงถ้วยข้าว แต่เพื่อขอบคุณบทเรียน ที่ชีวิตมอบให้ มือเธอประคองถ้วยนั้น อบอุ่น เรียบง่าย ไม่หรู แต่มั่นคง คำแรกที่เข้าปาก ร้อน จืด แต่จริง ทำให้หัวใจเต้นช้าลง น้ำตาหยดลงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความทุกข์ แต่เพราะความตื่นรู้ ที่ไม่เคยเกิดมาก่อน เธอมองท้องฟ้า เมฆบางลง แสงแดดอ่อนส่องผ่าน ไม่แรง ไม่แสบตา ในใจไม่มีคำขอ ไม่มีการโทษ มีเพียงความตั้งใจ ที่จะไม่กลับเป็นคนเดิม เสียงระฆังดังไกลๆอีกครั้ง คราวนี้ไม่กดทับ แต่เหมือนส่งเธอออกเดินทาง เธอก้าวต่อไป ช้า มั่นคง ไม่หันกลับ อดีตยังอยู่ แต่ไม่พันธนาการ อนาคตยังไม่รู้ แต่ไม่หวาดกลัว เพราะวันนี้ เธอได้เรียนรู้แล้ว ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากใจที่อ่อนน้อม และการขออโห ไม่ใช่จุดจบ แต่คือประตูบานแรก ของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง